สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้พาชมต้นไม้ที่บ้านนะคะ ทุกคนนี่คือต้นจังนะคะ จังเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่ใบสวย ที่ทุกคนนิยมปลูก ประดับสถานที่ตกแต่งค่ะ สร้างความร่มรื่นสร้างความสบายตาค่ะ นี่คือจังนะคะ กกเป็นแบบนี้ค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายแตกหน่อง่ายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วชอบขึ้นอยู่ตามเขาทางภาคใต้ค่ะ นี่คือจังค่ะ ลักษณะใบเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือต้นไม้มงคลนะคะ ช้อนเงินช้อนทองค่ะ ใบสวยมากๆเลยค่ะ มาชมการเติบโตของต้นไม้บ้านสวนกันค่ะ ก้านเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาวกลมค่ะ กลางใบก็แกนกลางขาวค่ะ นูนมากเป็นไม้มงคลนะคะ มีดอกด้วยค่ะ ลักษณะดอกเขาเป็นแบบนี้นะคะ ตุมๆนี่ค่ะ นี่คือต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ลักษณะใบเป็นแบบนี้ค่ะ ต่างจากรับเงินรับทองนะคะ ต้นรับเงินรับทองใบจะด่างออกสีชมพูค่ะ ลายใบ อันนี้ใบออกจะสีขาวเหลือง กลางใบเป็นแบบนี้ค่ะ ลายใบเป็นแบบนี้ค่ะ ท้องใบก็ยังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยไหม เห็นแล้ว อดที่จะเก็บภาพต้นไม้สวยๆของบ้านมาฝากค่ะ นี่คืออีกหนึ่งสายพันธุ์ของลิ้นมังกรนะคะ เป็นไม้ประดับไม้ตกแต่งที่มีดอกเช่นกันค่ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ออกดอกค่ะ ลักษณะใบจะเป็นก้านใบยาวๆแบค่ะ ลวดลายใบก็เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ เรามาชมบอนความสวยงามของบอนกันค่ะ ลักษณะใบสวยมากๆ น่าจะเป็นสายพันธุ์ของบอนลูกไม้ค่ะ ก้านเขาเป็นแบบนี้นะคะ ท้องใบเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือกกของเขานะคะ แต่ละใบเกิดขึ้นกัดสีสวยมากๆ เห็นสีใบเขาแล้วชอบมากๆเลยค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติชมต้นไม้กับแอดนะคะ เห็นไหมคะลายใบแต้ม สีชมพูอมแดงนะคะ ชมกันชัดๆเลยค่ะทุกคน มนต์เสน่ห์ของใบไม้ ทำให้เราผ่อนคลายค่ะ มาดูอันนี้มั่งค่ะ นี่เพิ่งออกใหม่ยอดใหม่ จากที่การปักชำกิ่งนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่คือออมชมพูค่ะ อยู่ในตระกูลออมเงินออมทองออมนาคนะคะ นี่คือหมากผู้หมากเมียค่ะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกค่ะ ท้องใบเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หน้าใบเป็นแบบนี้ค่ะ ยอดอ่อนเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากๆ เป็นไม้ใบที่เป็นมันวาว เส้นกลางใบลายใบเห็นเด่นชัดค่ะ สีของใบก็ออกจะอมน้ำตาลอมม่วง แอดบอกไม่ถูกแต่รู้ว่าสวยค่ะ เห็นความสมบูรณ์ของต้นไม้ ทำให้เรา ชอบและมีความสุขค่ะ อยากจะปลูกอยากจะขยายพันธุ์เมื่อมีเวลา ไม่มีกระถางอะไรก็จับใส่ปลูกหมดค่ะ เพราะพวกนี้เป็นไม้ที่ปักชำได้ค่ะ นี่คือไผ่กวนอิมนะคะ ไผ่ด่างค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ มีไว้ปลูกไว้เป็นสิริมงคล แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ ถึงไม่มีดินตัดเขาใส่แจกันใส่น้ำเขาก็แตกรากได้ค่ะ เป็นอะไรที่ทำง่ายๆ ปลูกง่ายๆเรียวๆค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นั้นใบยาวๆคือรางเงินรางทองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ใบสมบูรณ์แข็งแรงมากๆค่ะ อันนี้คือบัลลังก์เงินบัลลังก์ทองนะคะ ใบสวย ปลูกไว้มีไว้ตกแต่งค่ะ จัดสวนตั้งกระถางประดับบ้านยกไว้ในบ้านนอกบ้านได้ทั้งนั้นนะคะทุกคน เพราะเขายังเป็นไม้ที่ฟอกอากาศ ให้ความร่มรื่น ฟอกออกซิเจนให้เราค่ะ ดูแลไม่ยากนะคะ ต้นไม้แต่ละชนิด อยู่ที่ความชอบอยู่ที่เรามีเวลา วันนี้ออกมาถ่ายคลิปสายแล้วค่ะ 3 โมงไปแล้วค่ะ 3 โมงเช้านะคะ แสงแดดก็จะสว่างไสวแบบนี้ค่ะ แต่ยังมีความร่มรื่นความชุ่มฉ่ำของต้นไม้ บรรยากาศรอบๆค่ะ เห็นต้นไม้แล้วผ่อนคลายค่ะ การทำช่องก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้มีการพัฒนา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่คือเศรษฐีรายวันค่ะ หรือเศรษฐีเรียกทรัพย์ค่ะ ใบสวยมากๆเลย งามมากๆ สีใบหน้าใบเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ใครมีไว้เป็นสิ่งดีนะ เพราะทำให้เราได้พักผ่อนพักสายตา ดูการเปลี่ยนแปลงของแต่ละใบเห็นการเติบโต มีอะไรให้เราได้ทำรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย สร้างความเพลิดเพลินได้อีกนะคะ ทุกปัญหาทุกวิธีการมีทางออก ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นมีสิ่งเรียนรู้ให้เราได้รู้ได้ชื่นชมค่ะ ขยับมานี่สวยมากๆ เป็นไม้เถาไม้เลื้อย ลายใบเด่นชัด สีเขียวสีขาวแต้มบนใบพื้น สีเขียวกลม ก้านนะคะ เขียวกลมค่ะ แตกรากตามข้อ นี่คือพลูด่างงาช้าง ใบจะเล็กๆ ลายใบจะสวยงามมากๆ เป็นมนต์เสน่ห์ค่ะ แอบปลูกเขาไว้ในขวดน้ำ ขวดน้ำยาล้างจาน พอใช้หมดแล้วเราก็ตัดขวดแล้วก็เจาะรูระบายน้ำแล้วก็ใส่ดินปลูกเขาแขวนไว้ห้อยไว้ หาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้าน เราก็เห็นเขาสวยงามแบบนี้แล้วค่ะทุกคน ทุกอย่างแอดปลูกด้วยใจ ดูแลเขามีเวลาว่าง รดน้ำเขา ต้นไม้ทุกชนิดมีประโยชน์อยู่ในบ้านสวน ใครเห็นใครชมใครก็ชอบค่ะ ความร่มรื่น แบ่งปันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย